เพจรวบรวมผู้โดนโกงจาก Forex 3D เผยทนายเจมส์เครียด นาทีนี้คงไม่มีใครไม่จับตามองคดีแชร์ลูกโซ่ Forex 3D ที่มีคนดังเข้าไปเกี่ยวข้องมากมายอาทิพิงกี้สาวิกาดีเจแมนใบเตยและคนดังในสายงานอื่นๆที่ถูกเจ้าหน้าที่เรียกพบโดยทางใบเตยดีเจแมนมีกำหนดเข้าพบเจ้าหน้าที่ในวันที่ 15 กันยายนที่จะถึงนี้ล่าสุดทางเพจรวบรวมผู้โดนโกงจาก Forex 3D ได้โพสต์ความคืบหน้าของคดีนี้ระบุว่าจากข่าวกรองภายในเราได้สืบทราบมาว่าตอนนี้ทนายเจมส์เครียดมากเพราะ DSI จะฟันข้อหาหนักทั้งใบเตยและดีเจแมนโอกาสประกันตัวนั้นเหลือศูนย์ถ้าสองคนนี้จะหนีก็มีคนจับตาดูทั้งประเทศจะถอนตัวจากการเป็นทนายก็จะกลายเป็นเดี๋ยวทิ้งลูกความของตัวเองไว้กลางทางทนายเจมส์1คนกับกองทัพพนักงานสืบสวน DSI พร้อมพยานซัดทอดกว่า100ปากและหลักฐานเชื่อมโยงอีกบานตะไทยถ้าผมจะแนะนำทางออกสวยๆให้ทนายเจมส์ก็จ้างมอไซค์สักหนึ่งคันเอาทรงสวยๆแว้นๆหน่อยขับชนทนายจนได้รับบาดเจ็บแล้วทนายเจมส์ก็ขอถอนตัวจากคดีวิธีนี้เจ็บตัวแต่ไม่เสียหน้าถ้าดีเจแมนชะตาขาดขึ้นมาทนายเจมส์จะได้ไม่รู้สึกผิดมากที่พาน้องชายไปจบที่คุกแต่ถ้าไม่อยากเจ็บตัวทนายเจมส์ก็ต้องบอกให้แมนซัดทอดตัวใหญ่กว่าพร้อมชี้เป้าทรัพย์สินให้ DSI ยึดเพิ่มแบบนี้อาจจะพอมีหวังถ้าจะให้ดีให้การกับ DSI เสร็จแล้วตั้งโต๊ะแถลงแบบไม่กลัวคดีหมิ่นกับคนที่ต้องการซัดทอดเลยสังคมอาจจะกลับมาให้อภัยเพราะเวลานี้ใครไม่ซัดทอดจบในคุกลูกเดียวขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณค่ะ